สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังสติ๊ก slingshot ค่ะ ก็พบกับโออีกเช่นเคยกับการ test หนังสติ๊กนะคะ หนังสติ๊กที่โอเอามา test วันนี้ก็คือตัวนี้เป็นหนังสติ๊กไม้ประดู่นะคะ ก็คือลูกค้าส่งแบบมาให้ทางเรา ทำนะคะ ก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้ในแบบที่ลูกค้าส่งมารู้สึกจะเป็นงานพลาสติกของต่างประเทศนะคะ โอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นงานอะไร ก็เนี่ยก็จะได้ออกมาเป็น หน้าตาแบบนี้เป็นงานไม้ของเราค่ะ ก็จะเป็นการมัดแบบพาดหัวนะคะ แล้วก็ยาง 0.8 มิล วันนี้ก็เป็นยางที่โอใช้ test นะคะ แล้วเดี๋ยวโอจะเปลี่ยนยางให้ลูกค้าใหม่ ก่อนส่งให้ลูกค้านะคะ ก็ลูกกระสุนของเราวันนี้ก็จะเป็น 8 มิลเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่างานแบบนี้จะจับถนัดไหมจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะ นี่นะคะเป้าแรกของเราวันนี้ ก็ลักษณะการ เล็งนะคะ ของง่ามแบบมัดแบบพาดหัวแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือ มองเป้าให้มันอยู่ตรงหัวง่ามแบบนี้นะคะตรงนี้ นี่สมมติว่าเป็นมุมเล็งก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทาบให้ยางสองเส้นมันขนานกันให้มันเป็นเส้นเดียวกัน แบบนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเป้าเล็กๆกันดูบ้างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวโอจะยิงไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ กลัวไม่โดน ดูกันค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเทสหนังสติ๊กไม้ประดู่ตัวนี้ที่เป็นงานที่ลูกค้าส่งมาให้ทำอย่างที่แจ้งไปเมื่อต้นคลิปว่าเป็นงาน พลาสติกจากต่างประเทศนะคะทรงเป็นทรงประมาณนี้ อันนี้ก็ทำออกมาเป็นงานไม้ประดู่ของเราก็จะเป็นประมาณนี้ ทรงนี้สวยกิ่งดีใช้ได้เลยนะคะ แต่โอว่าโอไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้ ไว้อะไรให้กับเจ้า GoPro ตัวนี้ เพราะว่าโอยิงพลาดตั้งแต่ยิงมาไม่เคยพลาดเลยนะคะ มีมาพลาดยิงโดนปุ่ม แล้วก็ พังไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคสำหรับคนที่สนใจสั่งทำหนังสติ๊กตัวนี้นะคะ ก็สามารถ สอบถามมาทางช่องทางที่เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากไปตามกดไลค์ให้แฟนเพจหนังสติ๊ก slingshot นะคะ แฟนเพจ Facebook หนังสติ๊ก slingshot แล้วก็ช่อง YouTube หนังสติ๊ก slingshot ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ